สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวอยู่ที่คาเฟ่ณปทุมนะคะ นี่วันนี้ก็สั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ปีกไก่ทอดมานะคะ ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำปูปลาร้า น่ากินมาก ลมแบบว่าแรงมากนะคะ นี่แคบหมูเขาจะใส่แบบว่า เป็นตะกร้าน้อยๆมาแบบนี้ น่ารักนะคะ แล้วก็สั่งไอ้นี่มาให้ลูกด้วย ข้าวผัดปู อาจูเนียร์อะ ข้าวผัดปู แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายให้จูเนียร์ ระหว่างรอดนตรีสดมานะคะ ช่วงเย็น นี่ มา เรามาลุยกันเลย อยู่กับแคบหมู อยู่กับแคบหมูแคบหมา <laughs> นะ โอ๊ย ลืมเอาหนังยางมาส่งมา ต้องชิมก่อน ชิมปูปลาร้าก่อน คือไม่สั่งข้าวเหนียวมา อร่อยอยู่นะ ดีนะ เอาเผ็ดๆ ไอ้ที่ไหนอะ ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำ กินกับแคบหมูเขา แคบหมูกรอบมาก อร่อยหรือว่าฉันหิวข้าวก็ไม่รู้ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
โอ้ บรรยากาศดีเนาะ
ครับ ไก่เขาก็ร้อนๆ เลย
ลงกดแง่ๆ อยู่อะ
ขอก็เลย ส้มตำคือแบบว่าสีน่ากินมาก เฮ้ย กินดิ โคตรแซ่บ กินก่อน ก่อนที่จะได้กิน <laughs> หมอบอกว่าอีก 2 อาทิตย์คลอด เดี๋ยวจะกินส้มตำไม่ได้ละ หมอบอกว่าตอนนี้อยากกินอะไรก็กินได้เลย แคบหมูเขากรอบมาก โอ้โห ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินแคบหมูเพราะว่ามันเลี่ยน แต่นี่คือไม่ค่อยมีน้ำมัน
บ่เห็นหมา